สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวพัฒนาสุขุสุขคน เป็นจังไดน้อลาวพัฒนาวันที่ 5 มื้อวันที่ 5ที่ผ่านมา ด้วยกันแน่บ่ คนเบิ่งกับว่าหลายนะพี่น้องแต่ว่าลาวแตก ต่อกัน2งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ13กับ93วันที่ 5ก็ แตก93ตรงๆพี่น้อง วันก่อนนี่เพิ่นก็แตก13ตรงๆบ่มีตกกลับพี่น้องบ่แม่นตกกลับ รอบนี้ก็มา ต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งก็เบิ่ง ว่ามาตัวใดแน่มีตัวใดแน่เนาะใน เลขวินเลขหยังก็ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ คือช่องของปู่ขุนนั่นละ วันที่ 5ที่ผ่านมาวันที่ 5มิถุนาที่ผ่านมากะ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี01 2 3 8 9เลขวินนั่นนะพี่น้อง แตกวินพี่น้อง93เลขก็ออกมา7 6 1 4 9 3ขาดไป4เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ มาจับวิ่ง วิ่ง 9วิ่ง3ลูดพี่น้องลูด เด่น9ล่อง3ก็มาจับคู่18 19 23 83 89 90 93ก็มาแตกตรงๆ93นะพี่น้องเนาะ3ตัวก็มา293พลาดไป2คะแนนพี่น้อง เดี๋ยวก็มา1 8 9 8 9 93 8 9 93เลข4ตัว มานี่ก็ มาเบิ่งของวันที่ 7เด้อพี่น้องเด้อ วันที่7วันที่7วันที่7ก็เลขเคียงเลขตั้งหลัก เลขวินพี่น้อง เลขวินบนล่าง บนล่าง บนล่าง เลขวิน 3 4 5 6 7 7 8 9 ก็วิ่งไว้บัดนี้วิ่งไว้ วิ่ง วิ่ง 7 5 รูด 7 5 รูด ผมเด่น 7 รอง 5 จับคู่ 74 75 75 78 แล้วก็มา 37 59 58 สามตัว 8 7 5 785 7 บ่แม่นนะ 758 758 สี่ตัว 58 75 785 บาดนี้กะเอาเบอร์ไลน์ลงก่อนพี่น้อง เบอร์ไลน์ลงให้พี่น้อง ถ้าเทียบพี่น้องอยากโทรมาหาเนาะ อยากมาคุยนำ อยากไลน์มาเล่นนำ +66 93 4 934 982 982 238 นี่คือเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สิกลมแล้วพี่น้อง กลมสิเด่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลัก ก็มีวันที่ 7 มื้อนี้ล่ะพี่น้อง 3 4 5 6 7 8 9 เลขวิ่งรูด 7 วิ่งรูด วิ่งรูด 7 รูด 5 เด่น 7 รอง 5 พี่น้อง จับคู่ 74 ก็มารอง 75 มากลม 78 มารอง 37 ก็มารอง 59 ก็มารอง 58 ก็มารอง สามตัว 875 กลม 758 รอง สี่ตัว 5875 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรวยกันอีกพี่น้อง มื้อนี้มื้อแลงนี่ก็รวยแล้ว 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ให้พ้อแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน บ่เจ็บบ่จนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ก็สุดต่อไปพุ้นละพี่น้อง วันจันทร์พุ้นละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ วันจันทร์ต่อไปก็คือเป็นวันจันทร์ที่ 10 พุ้นละพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดี โชคดีทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี